วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเอเลี่ยนกันนะครับ นี่ผมก็เตรียมอันนี้มาด้วยนะครับ มันก็คือน้ำยาอันนี้นะ ทำให้หัวโตนะครับ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคทำให้หัวโตขึ้นนะครับ นี่วางลงไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> เฮ้ยโคตรกาวเลย โอ้โห คือแบบฮามากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมายิงกันเลยนะครับ หนึ่งนัดบรรจุ ยิง ตูม <laughs> เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยคือเราโดนแก้แค้นแน่เลยนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว โอเค นี่แล้วก็ผมเตรียมอันนี้มาด้วยนะครับ บอม เฮ้ย โอเค อุ้ยกระเด็นเลย ชิบหายแล้ว โอ้โหระเบิดเรียบร้อยครับ เฮ้ยอย่างโหดเลยนะ โอเค ผมจะกลับไปที่ร้านแล้วกันนะครับ ไปซื้อของมาเพิ่มนะ โอเค มันคล้ายๆกับดักเลยนะครับ โอเค เอาไว้บอมเอเลี่ยนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมกันนะครับ โอเค เฮ้ย คือแบบ เอาจริงมันก็ฮานะครับ แต่ก็แอบสงสารอยู่นะ คือเราไปแกล้งเขาแบบนี้นะ โห แล้วดูหัวนะ หัวใหญ่มากเลยนะ ชิบหายแล้ว โอ้ยยิงโดนพวกเดียวกันเอง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาวางไป มาดิ มาดิ ตูม อุ้ยลอยลอยลอย อุ้ยชิบหายแล้ว โอเคครับ เฮ้ย เราจะตุยแล้วนะ เราต้องหนีก่อนนะ ไม่งั้นนี่เราตุยนะ โอเค เอายิงยิงยิงอุ้ย โคตรโหดเลย โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ผมตุยเลยนะ คือแบบไม่ไหวจริงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมจะมา buff พลังตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา buff พลังกัน buff power สักหน่อย เอาเป็น damage แล้วกัน โอเคครับ มาพร้อมลุย Here we go โอเคครับ ยิง เอาหลบได้ พี่โคตรโหดเลย โอเคครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าหัวโตเนี่ยมันจะเป็นเป้านิ่งนะครับ เพราะว่าหัวแบบใหญ่นะทำให้เล็งง่ายนะเวลาแบบยิงปืนอะไรแบบนี้นะ เฮ้ยทำไมมันผิวขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มีการโชว์หลบกระสุนด้วยนะครับ คือแบบผิวจัดเลยนะ โอเค เอาก็มาดิครับ เอายิงยิงยิง เอายังไง ไม่ยอมตุยใช่ไหม เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง RPG ตูมเรียบร้อยนะครับ ตุยแล้วนะ <laughs> โอ้โห ในที่สุดเราก็ทำได้แล้วนะครับ โอเค นี่อุ้มเอเลี่ยนนะ แล้วตัวโคตรใหญ่เลย เราอุ้มไหวได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้ my god ท่านผู้ชม โอ้โห คือแบบเต็มจอหมดเลยนะครับ บังจอนะ เดี๋ยวเราจะตามไปจัดการลูกน้องกันต่อนะครับ โอเค ยิงกันตายหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ลูกน้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดการลูกน้องให้หมดครับ ยิง ยิงก็มาดิก็มาดิเออเออเออกระเด็นกระเด็นเอาบักบัก โอ้ยทะลุพื้นเลย อือหืออย่างโหดครับ <laughs> โคตรกาวเลย โอเคอุ้ยไม่ยอมตุยสักทีนะ โอ้ยกระเด็นกระเด็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่โอ้โหย โคตรโหดเลยพระเจ้าจอร์จ โอเค เดี๋ยวเราต้องจัดการให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการให้หมดกันเลย โอเค คือเราต้องชนะอยู่แล้วนะ มาครับ ชิบหายแล้ว โอ้ย มาแล้ว เออไม่ยอมตายใช่ไหม อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ชาย โอ้ยโอ้ยยังไม่พร้อมเลย โอ้โห แล้วดูยิง ดูยิง เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เออกระเด็นไปดิ เอาอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งไหม อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยิงโดนพวกเดียวกันเองด้วยนะครับ คือแบบโหดจัดเลยนะ อ้าว เรียบร้อย เฮ้ย โอเค มา เดี๋ยวเราจะกลับไปแก้แค้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้พลังแห่งเวทมนต์กันนะ โอเคครับ รอบนี้เราจะเป็นเด็กนะครับ กลับไปแก้แค้นนะ โอเคครับ เรามาแล้ว รอบนี้นี่เราชนะแน่นอน เออปล่อยพลัง เป็นไงล่ะ ตู้มโอ้ยโดน โดน โดนตัวเอง โอ้ my god เออเออก็มาดิ ก็มาดิ เอา เอา เอายังไง ยอมไหมโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เออโคตรโหดเลย สรุปคือไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.